สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยคุณครูณัฐพล กมลเลิศค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง สาเหตุอาการและการปฏิบัติตนเมื่อท้องเสียค่ะ โรคท้องเสีย คือ อาการอุจจาระร่วง หรือถ่ายอุจจาระบ่อยครั้งกว่าปกติ รวมทั้งลักษณะการถ่ายอุจจาระที่ผิดปกติด้วย เช่น ถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายเป็นมูกเลือด หรือถ่ายอุจจาระบ่อย ร่วมกับมีอาการอาเจียน ด้วยสาเหตุซึ่งแบ่งเป็นสองชนิด มีดังนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง แบบเฉียบพลัน จะพบมากในคนส่วนใหญ่ เกิดขึ้นเร็ว แต่เป็นไม่นาน เช่น จากการติดเชื้ออาจเกิดจากไวรัสบิด ไวรัสอหิวา สารพิษจากเชื้อโรค เกิดจากการกินพิษของโรคที่ปนเปื้อนในอาหาร สารเคมี เช่น ตะกั่ว สารหนู พืชพิษ เช่น เห็ดพิษ กลอย เป็นต้น สำหรับสารพิษที่ปนเปื้อนมากับอาหารนั้น อย่างเช่น อาหารที่ค้างคืน หรืออาหารที่ปรุงสุกไว้นาน อาจทำให้เสีย เมื่อนักเรียนรับประทานไปแล้ว อาจเกิดโรคเหล่านี้ได้ ส่วนการรับประทานอาหารจำพวกเห็ด หรือกลอย ก็อาจเป็นพิษต่อร่างกาย เพราะพืชชนิดนี้ ต้องเลือกรับประทานให้ดี เพราะมีทั้งดีและแบบเป็นพิษนะคะ สอง แบบเรื้อรัง ผู้ป่วยจะถ่ายนานเกินเจ็ดวัน อาจเกิดจากภาวะดังนี้ หนึ่ง ภาวะเครียด สอง ติดเชื้อ เช่น โรคบิด โรคอหิวา สาม โรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน คอพอกเป็นพิษ สี่ ความผิดปกติเกี่ยวกับการดูดซึมของลำไส้ ห้า เนื้องอก หรือมะเร็งของลำไส้ หรือตับอ่อน หก อื่นๆ เช่น หลังการผ่าตัด เราไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันนะคะ ภาวะเครียด ถ้านักเรียนไม่อยากเป็นโรคดังกล่าวข้างต้น นักเรียนควรหากิจกรรมทำ อย่างเช่นงานอดิเรกต่างๆ ยกตัวอย่าง การวาดภาพ การเล่นกีฬา หรืออื่นๆ ที่ทำให้เราผ่อนคลาย ทำให้เราไม่เกิดภาวะเครียด ก็จะทำให้เราห่างไกลโรคต่างๆ และมีสุขภาพที่ดี ถ้านักเรียนอยากมีสุขภาพที่ดีนั้น ต้องลดภาวะเครียดให้มากนะคะ พยายามหากิจกรรมทำ พยายามทำให้ตนเองมีจิตใจร่าเริงแจ่มใส จะได้มีความสุข และห่างไกลจากโรคต่างๆค่ะ อาการของท้องเสีย ผู้ป่วยจะมีการถ่ายอุจจาระเหลวมากกว่าสามครั้งในหนึ่งวัน หรือถ่ายมีมูกเลือดเพียงครั้งเดียว หรือถ่ายเป็นน้ำมากกว่าหนึ่งครั้งในหนึ่งชั่วโมง ถ้านักเรียนมีอาการดังกล่าวแบบนี้ แสดงว่าเป็นสาเหตุของอาการท้องเสีย ซึ่งอาจมีผลมาได้หลายอย่าง จากการทานอาหาร หรือสิ่งที่ไม่สะอาด เพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนมีอาการลักษณะนี้ ควรบอกผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะคะ การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยท้องเสีย งดรับประทานอาหารแข็ง อาหารที่ย่อยยาก หรืออาหารที่มีกากมาก เช่น ผัก ผลไม้ นมสด และอาหารที่มีไขมันมาก ควรรับประทานอาหารอ่อน หรือเหลว ย่อยง่าย เมื่อนักเรียนมีอาการท้องเสียนั้น ร่างกายของเราจะอ่อนเพลีย เราควรทานอาหารอ่อนๆ ที่ย่อยง่าย อย่างเช่น ข้าวต้ม หรือโจ๊ก จะทำให้ระบบย่อยอาหารของเรา มีอาการที่ดีขึ้น ระบบร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นฟื้นตัว เพราะฉะนั้นเราควรรับประทานอาหารอ่อนๆ หรือเหลวนะคะ ในเด็กควรงดดื่มน้ำนม สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วค่อยเริ่มให้นมผสม ชงแบบเจือจางเท่าตัว ส่วนเด็กที่กินนมแม่ให้ได้ตามปกติค่ะ ระวังภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ ถ้าผู้ป่วยรับประทานได้ไม่อาเจียน หรืออาเจียนเล็กน้อย ให้ผสมน้ำเกลือแร่กับน้ำต้มสุกดื่ม สำหรับเกลือแร่นั้นจะเหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการขาดน้ำ ถ้าเราท้องเสียควรทานน้ำเกลือแร่ และทานน้ำนะคะ การป้องกันไม่ให้เกิดโรคท้องเสีย ข้อแรกเรามาดูกันเลยค่ะ การรับประทานอาหารที่ปรุงสุก อาหารที่ปรุงร้อน และใช้ช้อนกลาง สำหรับข้อแรกนักเรียนปฏิบัติได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ เราจะไม่ทานอาหารที่ปรุงไว้นาน และค้างคืน ค้างวัน เพราะจะทำให้อาหารไม่สดใหม่ อาจจะเกิดการเสีย เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว อาจจะทำให้ท้องเสียได้นะคะ และควรใช้ช้อนกลาง ไม่ควรใช้ช้อนรวมกัน เพราะจะทำให้เชื้อโรคนั้นเข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเราไปใช้ช้อนของคนที่มีเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อ สกปรก ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้น เกิดอาการท้องเสียได้ค่ะ เพราะฉะนั้นควรใช้ช้อนกลางจะดีที่สุดนะคะ ข้อที่สอง รับประทานอาหารไม่มีแมลงวันตอม สำหรับการรับประทานอาหารที่ไม่มีแมลงวันตอมนั้น ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เราไม่ควรรับประทานอาหารที่มีแมลงวันตอมหรือไม่สะอาดนะคะ ข้อต่อไปคือดื่มน้ำสะอาด นักเรียนควรดื่มน้ำที่สะอาด ไม่ควรดื่มน้ำที่ขุ่น เพราะจะทำให้เราเป็นนิ่วหรืออาการท้องเสียได้ด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากถ่ายอุจจาระ เมื่อเราล้างมือนั้นจะทำให้เชื้อโรคและแบคทีเรียที่ติดอยู่กับมือของเรา ก่อนหยิบจับภาชนะ หรือหยิบจับรับประทานอาหารต่างๆ จะทำให้มือของเราสะอาด และสิ่งที่สำคัญคือการถ่ายอุจจาระนั้น เมื่อเราใช้มือสัมผัสแล้ว เราต้องล้างมือให้สะอาด เพราะไม่งั้นอาจจะมีพยาธิหรือสิ่งสกปรกที่ติดมากับมือของเรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่อยากท้องเสีย นักเรียนต้องการความปลอดภัย จะต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากถ่ายอุจจาระนะคะ ควรไปพบแพทย์เมื่อพบว่าเป็นอยู่นานและเรื้อรัง ถ้านักเรียนเป็นแล้วจะไม่ต้องทน เมื่อนักเรียนมีอาการท้องเสีย ควรให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะคะ มีเลือดปนออกมากับอุจจาระ มีอาการอาเจียน ดื่มน้ำ หรือกินอาหารได้น้อย เป็นโรคเรื้อรังอยู่ เช่น โรคเบาหวาน โรคเลือด โรคไต โรคตับ โรคหัวใจ เป็นต้น อาการท้องเสียเกิดจากกินยาตามใบสั่งแพทย์ที่มีอาการข้างเคียง ก็จะทำให้ท้องเสียได้นะคะ อุจจาระเป็นน้ำปริมาณมาก หรือมีอาการแสดงภาวะขาดน้ำนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพบว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเรา นักเรียนควรไปพบแพทย์นะคะ แบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ผู้ป่วยคนใดปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเมื่อเกิดอาการท้องเสีย หนึ่ง เด็กหญิงน้ำกินอมยิ้ม สอง เด็กชายบอลดื่มนมเปรี้ยว สาม เด็กหญิงแก้มดื่มน้ำเกลือแร่หรือน้ำต้มสุก ให้เวลานักเรียนคิด ห้า วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และข้อที่ถูกต้องนั้นก็คือ ข้อสามนั่นเองค่ะ เด็กหญิงแก้ม ดื่มน้ำเกลือแร่หรือน้ำต้มสุกนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง คนใดปฏิบัติตัวในการป้องกันอาการท้องเสียได้ถูกต้อง หนึ่ง เด็กหญิงแก้วทานอาหารปรุงสุกปรุงร้อน สอง เด็กชายบาสทานอาหารที่มีแมลงวันตอม สาม เด็กชายต้นไม่ล้างมือก่อนทานอาหาร ให้นักเรียนคิด ห้า วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กหญิงแก้วทานอาหารปรุงสุกปรุงร้อน ข้อที่สาม คนใดควรไปพบแพทย์เมื่อเกิดอาการท้องเสีย หนึ่ง เด็กหญิงส้มมีอาการถ่ายเหลวหนึ่งครั้ง สอง เด็กชายกล้าอุจจาระมากเป็นเวลานานและเรื้อรัง สาม เด็กหญิงใบข้าวไม่ปวดอุจจาระเป็นเวลาสองวัน ให้นักเรียนคิดห้าวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อที่สองนั่นเองค่ะ เด็กชายกล้าอุจจาระมากเป็นเวลานานและเรื้อรังนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะมีวิธีการรับประทานอาหาร ป้องกันอาการเจ็บป่วยจากโรคท้องเสียได้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ